สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับผมกลุ่มมหัศจรรย์ฉันออมเงินทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องๆที่กำลังติดตามนะครับช่อง YouTube เล็กๆนะครับผมมหัศจรรย์ฉันออมเงิน Channel อยู่นะครับหลายๆคนที่เข้าสู่วงการเทรด forex นะครับหรือว่าเทรดทองคำเนี่ย ตามที่แอดแนะนำบอกว่าอยากจะให้เข้ามาเทรดในส่วนของโบรกเกอร์ที่มีชื่อว่า EXNESS นะครับโดยที่แอดก็ได้แปะลิงก์นะครับในการสมัครทดลองเทรดนะครับเปิดบัญชีทดลองเทรดนะครับตามลิงก์ที่แอด เมนไว้ใต้โพสต์เนาะบางคนก็บอกอุ้ยแอดดีมากเลยโบรกนี้ชอบมากเลยนะครับผมหลายๆคนก็ เริ่มทดลองเทรดนะครับแล้วก็บางคนก็เทรดจริงแล้วนะครับแต่มีอีกหลายคนเลยครับผมที่ยังสงสัยว่าแอด โบรก EXNESS นี่มันน่าเชื่อถือจริงๆหรอมันดีจริงๆใช่ไหมนะครับผมหลายๆคนก็ทักเข้ามาหาแอดนะครับบอกว่าสนใจแต่ก็ยังไม่กล้าทดลองเทรดจริงนะครับกลัวว่าโบรกจะไม่มั่นคงหรือว่าโบรกจะไม่ปลอดภัยหรือว่าเขาจะโกงหรือเปล่านะครับวันนี้แอดก็เลยได้ไปหาข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือและก็มีความยอดนิยมสำหรับเทรดเดอร์นะครับนั่นก็คือ Thai Broker Forex นะครับได้มีการจัดอันดับนะครับโบรกเกอร์ Forex ที่มีความมั่นคงน่าเชื่อถือสูงสุด10 อันดับนะครับผมเราจะมาดูกันครับว่า EXNESS เนี่ยมีการถูกจัดอันดับไว้ที่อันดับที่เท่าไหร่ นะครับผมนะเพื่อที่จะเป็นการตัดสินใจให้เรานะครับว่าเราอยากจะลองเทรดเนี่ยเราจะเลือกโบรกเกอร์ EXNESS ดีไหมนะครับถ้าเราสามารถเลือกโบรกเกอร์ที่ดีที่มีความมั่นคงและปลอดภัยแน่นอนครับว่าเงินของเราที่เราลงทุนลงไปเนี่ยมันก็จะปลอดภัยด้วยหลายๆครั้งเนาะพี่ๆน้องๆก็คงจะเคยได้ยินข่าวว่าอยู่ดีๆนะครับโบรกเนี่ยก็หายไปเลยนะครับหรือว่าเทรดแล้วถอนเงินไม่ได้หรือบางคนเทรดแล้วกว่าจะถอนเงินได้ก็เป็นเดือนเลยนะครับหลายคนก็คงได้ยินข่าวว่าอยู่ดีๆก็หอบเงินเราไปแล้วก็ปิดไป ที่หอบเงินเราหายไปเลยนะครับที่เป็นข่าวดังมากนะครับต้องบางคนเสียเงินไปหลายล้านนะครับแล้วก็รุ่นพี่ของแอดเนี่ยก็ หมดเงินไปกับโบรกนี้หลายล้านเหมือนกันนะครับก็คงไม่ต้องไปพูดชื่อเขาเนาะแต่ทีนี้เรามาดูกันครับว่า EXNESS เนี่ยครับที่โบรกเกอร์ที่แอดแนะนำเนี่ยจะจัดอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับของ การผลการสำรวจของเว็บไซต์ Thai Broker Forex นะครับที่มีการสำรวจเทรดเดอร์หลายท่านแล้วก็ดูความนิยมนะครับแล้วก็ดูความน่าเชื่อถือต่างๆนะครับเขาก็จัดอันดับไว้ 10 อันดับเนาะเรามาดูกันนะครับว่า EXNESS ของเราเนี่ยได้อันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวแอดจะพาไปดูครับ มาแล้วครับผมสำหรับตัวของ Thai Broker Forex นะครับเขาได้มีการจัดอันดับนะครับสรุปว่าอันดับที่ 1 ก็คือ EXNESS นั่นเองนะครับ EXNESS เนี่ยนะครับได้รับคะแนนโหวตนะครับผม ด้านความมั่นคงปลอดภัยของโบรกนะครับอยู่อันดับที่ 1 เลยนั่นก็คือ 8.82 นะครับรองลงมาก็คืออันดับที่ 2 ก็เป็น XM นะครับ ก็ลองลงมาก็ 8.27 นะครับอันดับ 3 จะเป็น IC Market นะครับอันดับที่ 4 จะเป็น Pepperstone แล้วก็อันดับที่ 5 ก็คือเป็น Land FX นะครับเราจะมาดูกันว่าทำไมถึงเป็น EXNESS ครับ ที่ EXNESS นะครับผมได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะครับในเรื่องของโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือและมีความมั่นคงปลอดภัยนะครับถึง 8.82 ก็เนื่องจากว่า EXNESS นะครับผมเป็นโบรกแรกๆเลยนะครับผมที่เข้ามาเนี่ย ให้เทรดเดอร์หลายๆเทรดเนี่ยได้ลองเทรดในเมืองไทยนะครับถือว่าเป็นโบรกเกอร์แรกๆเลยนะครับผมและที่สำคัญมีความนิยมแพร่หลายเป็นอย่างมากเพราะว่า EXNESS เนี่ยก็จะ มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งนะครับที่อยู่ในต่างประเทศนะครับมีการจดทะเบียนต่างประเทศเนี่ยคือเราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้หลายๆอย่างซึ่งจะแตกต่างจากหลายๆโบรกนะครับที่ข้อมูลตรงนี้ก็ไม่มีให้นะครับหรือว่าจะหาข้อมูล การเปิดเผยแบบนี้ยากมากนะครับจึงทำให้ EXNESS เนี่ยได้รับความน่าเชื่อถือแล้วก็แพร่หลายเป็นที่นิยมนะครับในเทรดเดอร์เมืองไทยนะครับที่เทรดกับ EXNESS นะครับผมเยอะมากๆเลย และที่สำคัญนะครับผม เป็นเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับผมที่มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการที่ ผู้บริโภคเนาะมารีวิวก็คือ The Trustpilot นะครับผม มีการรีวิวนะครับเทรดโบรกเกอร์เนี่ยของ EXNESS ไว้นะครับจากผู้รีวิว 531 คนนะครับ EXNESS เราเนี่ยจะอยู่ลำดับที่ 4.6 นะครับผมถือว่าสูงมากนะเพราะว่ามีคนเข้ามารีวิวว่าโอ้โห EXNESS เนี่ย มีข้อดีเยอะมากนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่มีความมั่นคงนะครับผมและก็หาข้อมูลได้ง่ายนะครับติดต่อประสานงานได้ง่ายและก็อีกหลายๆอย่างเลยนะครับจึงได้รับการรีวิวจาก The Trustpilot นะครับผมไปอยู่ที่ระดับ 4.6 เต็ม 5 ครับก็ถือว่าโอ้โหสูงสูงสูงมากเลยดังนั้นแอดก็เลยอยากให้พี่ๆน้องๆมั่นใจเนาะว่าโบรกที่แอดคัดเลือกมานะครับนั่นก็คือ EXNESS เนี่ยแล้วก็ให้ทุกคนนั้นไปเปิดบัญชีทดลองเทรดดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะเทรดเนาะเข้ามาในวงการ forex เนี่ยว่าแอดเนี่ยได้คัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าอะไรแอดลองมาแล้วเทรดกับโบรก EXNESS เนี่ยมาเกือบ 4 ปีแล้วนะครับจึงอยากเอาข้อมูลนะครับวันนี้มาให้ทุกคนได้ดูว่าเนี่ยมันมีการจัดอันดับนะครับผมโบรกที่มีความมั่นคงและน่าเชื่อถือแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีการจัดอันดับต่อไปนะครับแอดจะมาให้ดูนะว่าEXNESS ของเราเนี่ยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับซึ่งอันดับเหล่านี้ครับผมมันเกิดจากการรีวิวของเทรดเดอร์ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะดังนั้น EXNESS ของเราเนี่ยอยู่อันดับที่1นะครับอยากให้ทุกคนมั่นใจว่าเราไม่โดนหลอกแน่นอนและที่สำคัญครับผมเราเป็นคนเทรดเองเนาะปลายนิ้วของเราเนี่ยมันเป็นคนกำหนดว่าเราจะได้กำไรหรือจะขาดทุนแต่ถ้าดีที่สุดก็คือเราจะต้องอยู่ในโบรกเกอร์ที่มีความปลอดภัยด้วยนั่นก็คือ EXNESS ครับ ครับผมเราก็มาดูต่อไปนะครับของไทยโบรกเกอร์ forex เนี่ยเขาก็มีการจัดอันดับที่ 2 ด้วยนะครับจัด ก็คือโบรกเกอร์ forex ฝากถอนเร็วที่สุด 12 อันดับนะครับโบรกเกอร์ forex เนาะฝากถอนเร็วที่สุดเนี่ย 12 อันดับ เรามาดูกันครับว่า EXNESS เนี่ยโบรกที่แอดแนะนำเนี่ยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ รู้ไหมครับว่าการฝากถอนเร็วเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะ เพราะอะไรครับมันบ่งบอกถึงสภาพคล่อง ของการเงินของโบรกนั้นๆนะครับถ้าฝากถอนช้าแน่นอนครับว่านั่นแสดงว่าสภาพคล่องของโบรกนั้นนะโอ้โหไม่ดีเลยขนาดการฝากเข้าไปการถอนออกมาเนี่ยยังช้ามากเลยอันนี้น่ากลัวครับผม ทำไมถึงน่ากลัวเพราะว่ามันบ่งบอกถึงสภาพคล่องทางการเงินของโบรกนั้นได้ดีอย่างเลยครับเรื่องการถอนเงินเนาะแต่ถ้าถอนเร็วนั่นแสดงว่าโอ้โหโบรกเนี่ยเขามีสภาพคล่องที่ดีมากเลยนะครับผมการเงินของเขาไม่ติดขัดอย่างเงี้ยแอดที่แอดเคยเล่าให้ฟังบอกว่าแอดเคยไป เทรดในโบรกหนึ่งเนาะไม่ขอเอ่ยชื่อไม่ขอพาดพิงแล้วกันนะครับกว่าจะถอนเงินได้เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาบางทีเป็นอาทิตย์เลยก็เลยถามเขาบอกว่าทำไมถอนช้าจังเขาบอกอ๋อมันเป็นไปตามระบบระเบียบของโบรกเขาอย่างเงี้ยครับดังนั้นแอดถึงมองว่าถ้าเราคัดเลือกที่จะเทรดกับโบรกหนึ่งนะครับการถอนเงินจะต้องเร็วการฝากเงินก็จะต้องเร็วนะครับเพื่อที่จะให้เราเชื่อมั่นมั่นคงนะครับว่าสภาพคล่องทางการเงินของเขาโอเคมาดูกันครับว่า EXNESS เนี่ยถูกจัดไว้ในอันดับที่เท่าครับผมจากการจัดอันดับนะครับของ
มาแล้ว
Thai Broker Forex เว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับเขาก็มีการจัดอันดับ Forex นะครับ Broker Forex ที่ฝากถอนเร็วที่สุดนะครับผมพบว่านะครับอันดับที่ 1 นั่นก็คือ EXNESS นะครับอันดับที่ 2 คือ FBS อันดับที่ 3 คือ Weltrade นะครับอันดับที่ 4 คือ Fullerton Markets นะครับแล้วก็อันดับที่ 5 คือ XM นะครับส่วนอีกจนไปถึงอันดับที่ 12 เราก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ Thai Broker Forex ได้นะครับเขามีการจัดอันดับไว้หลายเรื่องเนาะดังนั้นนะครับ โบรกที่แอดแนะนำไปก็คือ EXNESS เนี่ย ฝากถอนเร็วที่สุดอยู่อันดับที่ 1 เลยครับนั่นแสดงว่า EXNESS เนี่ยมีสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเหล่านี้แหละครับมันเป็นตัวที่จะตัดสินใจที่จะทำให้เราเนี่ยเข้ามาเทรดได้นะครับเพราะอะไรนะครับการถอนเงินถ้ามันรวดเร็วมันก็ดีกับตัวเราเนาะเราเทรดเราได้กำไรเราก็อยากจะได้เงินของเราเร็วๆนะครับอันเนี้ยถูกจัดไว้อันดับที่ 1 เลยครับ EXNESS ครับผม ครับผมนอกจากนี้นะครับ Thai Broker Forex เนี่ยก็มีการจัดอันดับด้วยนะครับถึงโบรกเกอร์ที่มี rate ฝากถอนดีที่สุด 13 อันดับนะครับเราจะมาดูกันว่า EXNESS เนี่ยถูกจัดในอันดับที่เท่าไหร่นะครับ rate ฝากถอนดีนะครับถ้ามี rate ที่ดีมันหมายถึงว่าโบรกนั้นไม่เอาเปรียบเรานะครับผมถ้ามี rate ฝากถอนดีก็คือโบรกไม่เอาเปรียบเราครับ เพราะแอดเคยเจอโบรกประเภทที่ เขาเรียกอะไรนะ โกง rate นะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นะครับเงินของเราเนี่ยแลกได้ที่33เนาะปรากฏว่า พอเราไปถอนจริงๆนะครับโกง rate เราไปที่32ไงครับผมมันก็ไม่โอเคเนาะแค่นี้โบรกยังเอาเปรียบเราเลยอะครับดังนั้นเรามาดูกันครับว่าโบรกเกอร์ forex rate ฝากถอนดีเนี่ย EXNESS เราอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ครับมาดูกันครับ มาแล้วครับผม 13 อันดับโบรกเกอร์นะครับที่มี rate ฝากถอนดีนะครับ อันดับที่ 1 ก็คือเป็น FX Pro นะครับ อันดับที่ 2 ของเรานะครับผม EXNESS นะเห็นไหม EXNESS ก็ยังติดในอันดับที่ 2 นะครับ อันดับที่ 3 XM อันดับที่ 4 นะครับ Fullerton Markets นะครับและอันดับที่ 5 เป็น FX Primus นะครับผมดังนั้นทั้งอีก 13 อันดับจนถึง3เราก็ไปเยี่ยมชมนะครับผมใน Thai Broker Forex แล้วกันนะครับผมอันดับที่ 2 EXNESS ก็ถือว่าเป็นอันดับที่สูงเหมือนกันเนาะในการที่ให้ rate นะครับในการแลก ในการถอนเนี่ยสูงมากนะครับสำหรับใครที่ได้ทดลองเทรดกับ EXNESS แล้วนะครับก็จะเห็นว่าเวลาเราถอนเนี่ยเรากำไรก็จะสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆโบรกเลยนะครับผมดังนั้นใครที่ยังไม่ตัดสินใจนะครับก็ลองดูนะครับคลิปที่แอดลงมานะครับแล้วก็ ลองไปสมัครบัญชีทดลองดู เดี๋ยวแอดจะโพสต์บัญชีทดลองเนาะลิงก์บัญชีทดลองเนี่ยใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วเราก็ไปลองเทรดดูนะครับแล้วก็ถอนดูว่าเอ๊ะมัน ได้กำไรได้ rate นะครับหรือว่าฝากถอนเร็วนะครับหรือว่ายังไงก็ให้เราทดลองดูนะครับดังนั้นวันนี้นะครับแอดก็จะเอาการจัดอันดับนะครับของ ไทยโบรกเกอร์ Forex นะครับที่ 3 อันดับเนาะที่เกี่ยวข้องกับ EXNESS ก็หลายๆคนก็พอจะสามารถตัดสินใจได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับก็ไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของ Thai Broker Forex ที่มีการจัดอันดับไว้นะครับแอดก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลนะครับจาก Thai Broker Forex เว็บไซต์ที่มีได้รับความนิยมมากไหนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแอดจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ติด มีเอามาให้ทุกคนติดตามแล้วก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการออมเงินนะครับหรือว่าเรื่องราวของเทรดทองคำนะครับ forex ต่างๆเนี่ยแอดก็พยายามจะเอามาให้ทุกคนได้ ฟังกันเนาะ อาจจะเป็นช่องเล็กๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบพระคุณครับฝากกดติดตามด้วย